จริงๆแล้วอยากไปทำการแสดง แล้ว อาชีพลิเกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทีมใหญ่อย่างชยาเนี่ยก็พอจะจะมีเวทีสูงๆเล่นได้นะครับ ก็ไม่ มันสามารถเล่นได้ แต่ถ้าพูดถึงคณะลิเกที่เขาคณะเล็กกว่าของผมเนี่ย ซึ่งเขาพูดกันจริง ๆ ว่าอาชีพลิเกไม่ได้เป็นอาชีพที่ร่ำรวยเงินทองเสมอไปนะครับ ในบางครั้งก็ลำบากต้อง ลำกินก็หาเลี้ยงชีวิต ครอบครัวอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นแหละครับ ก็น่าสงสาร พอถูกคืนงานกันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ยก็บ่นกันแบบ คือนอนน้ำตาซึมกันนะครับพูดง่ายๆ
ว่าโชคดีมาก
มันเหมือนเป็น
ต้องยกความดีให้คุณแม่คุณแม่เป๊ะมากคุณแม่รับงาน เพราะว่าแม่รับงานช่วงภาคใต้ภาคเหนือก็ใช่ค่ะไม่ได้โดนมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ว่าไม่โดนเลยนะคะมีโดนด้วยแต่ว่าก็เหมือนแค่แบบเลื่อนไปเพราะว่า บางงานเรามีมัดจำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน cancel ไม่ได้มันก็เหมือนกับการเลื่อนตอนนี้ก็ไปแออัดอยู่ช่วงเดือนมกรากุมภาแน่นเลย
ลดครับ ผมว่าก็ เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อทุกคนธรรมดาในเดือนธันวาเดือนมกราหรือว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยงานมันจะเยอะแถวปทุมนะครับอยุธยาใช่ครับเพราะว่างานเลี้ยงบริษัทต่างๆนะ แล้วก็ในกรุงเทพ แต่ทีเนี้ยพอมันโดนมันกระทบหมดครับ มันนิ่งครับมันจะนิ่งเลยแต่ตอนนี้ก็มีจองมาบ้างอีกก็เยอะอยู่เหมือนกันอย่างเดือนนี้สิบเอ็ดคิวเดือนหน้านี่มีคืนมาแล้ว สองสาม คิวส่วนเดือนมกรายังนิ่งอยู่แต่ว่ามีงานเข้ามา ก็ก็ก็เราจะเน้นหางานต่างจังหวัดไปแต่เราไม่ซีเรียสครับในเมื่อแฟนเพลงเราใช่ครับแฟนเพลงเราประสบภัยน้ำท่วมด้วยเราก็ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเหมือนกัน
ศิลป์สโมสรยังอยู่กับเรื่องราวของผลกระทบที่ศิลปินนักร้องได้รับจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ นอกเหนือจากนักร้องเพลงป๊อปแล้วนะคะ แน่นอนค่ะนักร้องลูกทุ่งหรือแม้แต่คณะลิเกเองก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ปกติโดยภาพรวมต่างกันไหมคะ การจัดคอนเสิร์ตที่เป็นประเภทลูกทุ่งหรือว่าคอนเสิร์ตที่เป็นเพลงป๊อปเนี่ยค่ะวิธีการจัดหรือว่าสถานที่จัดแต่ละจังหวัดนี่จะแตกต่างลักษณะกันยังไงคะ
ผมผมคิดว่าความจริงแล้วสิ่งที่มันเหมือนกันของวงการเพลงป๊อปกับวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยก็คือว่า ศิลปินที่ได้รับความนิยมก็จะถูกว่าจ้างมาก
อืม
ศิลปินที่ได้รับความนิยมน้อยกว่าก็จะมีงานน้อยกว่าเป็นเรื่องปกติ
หมายความว่าได้รับความนิยมเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมเนี่ยทั้งสัปดาห์เขาจะมีคิวเต็มเลย
คนที่เป็นที่นิยมมากๆผมยกตัวอย่างแบบเช่นพี่ตูนและคณะบอดี้สแลมเนี่ย
บอดี้สแลมนะคะ
โดยปกติแกมีงานทุกวันนะฮะ
อืม
แล้ววันหนึ่งนี่กี่ที่ก็ว่ากันไปเถอะอยู่ที่แกมีเรี่ยวแรงเล่นกันได้แค่ไหนอะไรเงี้ยฮะซึ่ง
ค่ะ
นั่นหมายว่าโดยทั่วไปผมว่าคนที่รองลงมาจากนั้นก็น่าจะมีงานอย่างน้อยที่สุด หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์
อืม
ถ้ากลางๆน่าจะมี สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ที่เขาต้องทำงานกันในช่วงพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
พอผลกระทบจากน้ำท่วมการ cancel ร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำให้มันหายไปอย่างหนักพอสมควร
แต่เมื่อสักครู่ได้ยินส่วนของนักร้องลูกทุ่งนะคะก็ยังมีบางคนที่โชคดีเพราะว่ารับงานต่างจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่น้ำไม่ท่วม
ค่ะ อันนี้นะครับมันเป็นลักษณะที่จะบอกว่าลูกทุ่งกับกับเพลงป๊อปมันต่างกัน
ค่ะ
คือเพลงป๊อปผมว่าเขามักจะได้รับการว่าจ้างงานอยู่ในเมืองใหญ่อะ
อืม
อาจจะอยู่อยู่ในกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นนะครับซึ่งถ้าเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นก็โชคดีไปก็ไม่ได้รับผลกระทบ แล้วถ้าเป็นกรุงเทพก็ก็แย่หน่อยแต่นี่ในทางกลับกันลูกทุ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่เล่นอยู่ในเมืองใหญ่
ค่ะ อืม
อาจจะอยู่ในเมืองที่มันเป็นหัวเมืองรอบกรุงเทพซึ่ง
ค่ะ
อันนี้อาจจะโดนเหมือนกัน
บางทีก็เล่นตามงานวัด
ใช่ซึ่งซึ่งก็จะอยู่ในแถวนี้นะฮะอยู่สมุทรปราการอยู่อยุธยาอยู่ปทุมอยู่นนท์ซึ่งโดนหมด
นะคะ ค่ะ โดนหมดค่ะ
แต่ถ้าถ้าเป็นศิลปินที่เป็นเล่นที่อื่นก็อาจจะได้ผลกระทบน้อยกว่าแน่ๆซึ่งผมว่าตรงนี้ลูกทุ่งได้เปรียบ คือมันจะมีที่น้ำไม่ท่วมอยู่ตั้งเยอะตอนนี้แล้วก็มันคือที่ทางของชาวลูกทุ่ง
อืม ตายตอนนี้กลายเป็นว่าเพลงป๊อปจะได้รับผลกระทบมากกว่าเพราะว่าเรื่องการขายแผ่นซีดีก็มีส่วนถูกไหมคะเพราะลูกทุ่งเขายังพอจะขายได้บ้าง
มากกว่า ใช่ เดิมแค่ลำพังลำพังโดยน้ำไม่ท่วมเนี่ยชีวิตเขาก็ลำบากกันหน่อยนึงแล้วเพราะเพราะเอ่ออย่างที่บอกว่าเพลงป๊อปมันมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคมันรู้สึกว่าโหลดได้เพลงต้องได้ฟรีเริ่มรู้สึกอย่างนั้นแล้วฮะแต่ที่วงการลูกทุ่งก็ยังมีเรื่องการรักใครต้องซื้ออะ
ค่ะ อ่า
รัก รักจริงต้อง
ยังมีแบรนด์ royalty อยู่นะคะ
ยังมีสิ่งนี้อยู่ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่ได้เปรียบของเขาในเดียวกันเนี่ยพื้นที่การจัดงานเขาดันอยู่ข้างนอก
ค่ะ
อยู่รอบนอกอยู่ อยู่ร้านวัดอยู่นู่นนี่นั่นก็ผมว่า คนลูกทุ่งเองพอยังพอทำมาหากินได้ได้ดี
ค่ะ อย่างเมื่อสักครู่ได้ยินคุณชยามิตรชัยบอกนะคะทางทีมข่าวเราเคยไปพูดคุยกับคุณชยามิตรชัยบอกว่าจริงๆแล้วอย่างลิเกเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ท่วมมากหรือเมื่อก่อนเคยมาเหมือนกันน้ำหลากก็เคยเนี่ยไปตั้งเป็นแพนะคะแล้วก็บางทีก็ตั้งเวทีให้สูงหน่อยแล้วก็เล่นลิเกกันบนน้ำนั่นแหละแต่ช่วงนี้บรรยากาศไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำเน่าด้วย
ครับ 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 <laughs> ก็ลงลำบากหน่อยคือ คือลิเก ลิเกอยู่คู่สังคมไทยมานานนะนะแล้วลิเกเขาคงจะชินว่าบ้านเราน้ำท่วมดังนั้นถ้าจะให้ลิเกยังเล่นได้อยู่อาจต้องเล่นกลางน้ำบ้างปรับท้องเรื่องให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำน้ำคลองคลองไป
ค่ะ ค่ะ
อาจยังพอทำได้แต่เนี้ยน้ำมันเน่ามันก็เกินจะเกินจะทำอ่ะ
คือบรรยากาศก็ไม่ได้เหมือนแบบเออเหมือนแม่น้ำหรือเหมือนทะเลอะไรอย่างนี้นะคะที่
ไม่ได้อ่ะ คือเดิมถ้ามันเป็นเรื่องแบบว่าน้ำหลากเนี่ยผมว่าเขาก็อยู่กันไปแบบว่ารู้ว่าอยู่แค่น้ำมาอยู่สิบห้าวันแล้วก็จะจากไปแต่คราวนี้มันเป็นเรื่อง มันมีเรื่องอื่นนอกจากน้ำหลากแล้วมันมีเรื่องการจัดกงจัดการซึ่งแล้วเกิดความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยบรรยากาศมันไม่เกิดความส่งเสริมให้ดูความบันเทิงเท่าไหร่นะ
อย่างศิลปินป๊อปนี่ปรับตัวได้บ้างไหมคะอย่างลิเกอย่างคุณชยาบอกอาจจะไปตั้งเวทงเวทีกลางน้ำเล่นได้ป๊อปนี่ไม่มีโอกาสเลย
ผมว่าลำบากนะคือแบบว่าเรื่องเรื่องวัฒนธรรมป๊อปมันอาจจะใหม่กว่าวัฒนธรรมลูกทุ่งนะฮะหรือว่าเรื่องเพลงลิเกมันอยู่คู่สังคมไทยมาช้านานเนี่ย ป๊อปอาจจะยังไม่คุ้นเรื่องการน้ำท่วมมากเขาอาจจะชินกับการแบบเล่นคอนเสิร์ตริมทะเลบ้างแต่ไปยืนแช่น้ำเน่าเลยผมว่า
เป็นไปไม่ได้เลย
พวกเต้น cover เกาหลีคงลำบาก
แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเห็นศิลปินป๊อปท่านไหนที่แบบว่าสามารถที่จะไปช่วยงานการกุศลได้
ครับ นี่นะ
ก็ไปหมดเลยช่วงนี้
นี่แหละฮะเป็นข้อดีคือผมว่าทั้งป๊อปทั้งลูกทุ่งคือ ผมว่าคนไทยดีอย่างคือเวลาเมื่อเกิดวิกฤตเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเขาอยากจะแสดงออก ซึ่งน้ำใจกันออกมา มากน้อยก็ว่ากันไปบางคนแตะแตะบางคนทำเยอะทุ่มเทก็แล้วแต่ผมว่าจะมากจะน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรกันเลยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คนที่ประสบความเดือดร้อนอยู่ประสบภัยทั้งหลายก็เป็นแฟนเพลงเขาแฟนผลงานเขานะผมว่าการไปแสดงน้ำใจมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องถูกต้องที่ควรจะทำกัน
อืม ค่ะเรารู้สึกว่าทุกๆวงการได้รับผลกระทบนะคะศิลป์สโมสรเคยคุยไปเรื่องของที่วงการภาพยนตร์ได้รับผลกระทบ
ครับ ครับ
ขออนุญาตให้เห็นภาพนิดนึงว่าระหว่างอุตสาหกรรมภาพยนตร์กับอุตสาหกรรมดนตรีณเวลานี้ผลกระทบที่ได้จากน้ำท่วมอุตสาหกรรมไหนได้รับผลกระทบมากกว่า
ผมคิดว่า เหมือนหนังจะดูชัดแต่จริงๆแล้วเปล่าคือคือหนังมันดูชัดแต่ผมว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่าน่าจะเป็นเพลง
เพราะว่า
เพราะว่าหนังเข้าฉายอย่างมากเนี่ย ถ้าพูดเป็นหนังไทยนะผมว่าอย่างมากอาทิตย์หนึ่งมีสามเรื่อง อาทิตย์หนึ่งมีสามเรื่องนะคะที่ศิลปินในวงการคิดว่ามีกี่คน
อืม
มีกี่วง สมมติว่าพูดว่าสองร้อยวง เรากำลังพูดถึงคนสองร้อยวงที่ไม่มีงานทำอ่ะ แต่หนังหนึ่งเรื่องสามเรื่องต่ออาทิตย์เขาอาจจะลำบากขึ้นในการเข้าฉายแต่คือในทางกลับกันคือ
ค่ะ
เพลงมัน cancel ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อีเวนต์มัน cancel ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หนังยังฉายได้ไม่ใช่ฉายไม่ได้แต่คนไปดูลำบาก
อ๋อ ค่ะ อืม
หรือบางโรงอาจจะโดนน้ำท่วมบ้างแต่ยังฉายได้และโปรแกรมก็ยังลากได้บ้าง
อืม
แต่สิ่งที่เขารับผลกระทบเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่า
คุณพงษ์นรินทร์ก็ดู House อยู่ด้วยโรงภาพยนตร์อินดี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
ใช่ ครับ แน่นอนนะคือก็
อืม
คนเดินทางยากนะฮะ ดูข่าวอยู่ที่บ้านดีกว่าว่าหัวน้ำอยู่ไหนวันนี้ยังไม่ต้องดูหนังเรื่องนั้นก็ได้เพราะเดี๋ยวไปดูแผ่นก็ได้ฮะ
ค่ะ อืม
มัน มันก็ที่มัน cancel กันทั้งหลายเพราะมันเป็นเรื่องแบบนี้คือเดี๋ยวดูเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
วงไม่เล่นวันนี้ไปเล่นเดือนมกราก็ได้
ศิลปินก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องชะลอการออกอัลบั้มด้วยบางคน plan ไว้
ผมผมว่า อัลบั้มอาจจะ ถูกชะลอบ้างแต่ไม่ค่อยมีผลมากนะคือก็ยังส่งแผ่นทางวิทยุได้
อืม ค่ะ
ยังโปรโมททางทีวีได้ถ้าถ้าเขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องรอก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบมากแต่ไอ้เรื่องการว่าจ้างเนี่ยมันเห็นเห็นละ
ค่ะอย่างนี้นี่ส่วนของค่ายเพลงหรือว่าบริษัทที่จัดอีเวนต์หรือคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับแผนทางธุรกิจอะไรกันบ้างไหมสำหรับต้นปีหน้าเพราะว่าไตรมาสที่สี่ตอนเนี้ย
ผมว่าผมว่า
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คงถูกคือไม่ใช่เฉพาะค่ายเพลง
ค่ะ
จะหนังจะอะไรก็ตามทุกคนนะหรือแบบสินค้าบริการห้างร้านต่างๆต้องวางแผนกันใหม่หมดอะที่เคยวางกันไว้เมื่อ เมื่อเดือนกันยายนตุลาคมว่าเราจะทำอะไรบ้างในในไตรมาสที่สี่นี้หรือไตรมาสแรกของปีจะทำอะไรต้องต้องขยับหมดและสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือการกระจุกตัวของงานบันเทิงอย่างมากมายในช่วงไตรมาสแรก
อืม
แล้วก็คงพ้นก้อนนั้นไปก่อนแล้วเนี่ยที่เหลือค่อยว่ากันผมเชื่อว่าปีหน้าเป็นปีครึ่งปีแรกจะเป็นปีแห่งการ
ค่ะ
ควบแน่นของวงการเพลง
ควบแน่นเลยเหรอคะน่าน่าจะกลับมาคึกคักอีกไหมคะโดยเฉพาะในส่วนของอีเวนท์ที่อั้นมาอยู่ในช่วงเนี้ย
ควบแน่นนะ น่าจะคึกคักซะจนแบบ เดาไม่ออกนึกอาจจะเฟ้อเลยถึงขั้นเฟ้อว่าแล้วสุดท้ายก็ต้องคลี่คลายกันเองว่าเหลือน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะแต่น่าจะเฟ้อมากเพราะมันอั้นมาก
ค่ะ อืม แสดงว่าก็ไม่ไม่ได้เลวร้ายมากคือเราก็ยังมีความหวังอยู่
ผมว่าไม่เลวร้ายมากนะคือเงินที่ควรจะได้เดือนนี้มันก็จะหายไปอยู่เดือนหน้า
อืมก็แค่เลื่อนไป
แต่ ผมว่ามันก็แค่เลื่อนไปแต่ว่าแผนที่เคยวางไว้มันคงมันคง ได้รับผลกระทบแน่คาดว่าจะได้เงินวันนี้มันได้เงินวันหน้า
อืม
แต่มันก็เทียบไม่ได้หรอกคนที่แบบวันนี้แบบหมดตัวไปกับน้ำท่วมเงี้ยผมว่าเออมันน่าจะสนใจกับคนที่กำลังเดือดร้อนมากกว่าถูกแล้วที่ศิลปินลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อชาวบ้านกันอยู่
คือถึงแม้ว่าศิลปินจะได้รับผลกระทบ
ฮะ
บริษัทที่จัดอีเวนต์หรือจัดคอนเสิร์ตได้รับผลกระทบแต่คุณพนรินทร์ก็ยังมองเองว่ายังไงเนี่ยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมก็น่าจะได้รับความเดือดร้อนมากกว่า
มากกว่าแล้วแล้วควรจะได้รับความเห็นใจกว่าแน่
อืม
คือเราจะได้เงินจากเขาอะ คุณแค่ยังไม่ได้เงินวันนี้จากเขาว่าเขาเดือดร้อนอยู่แต่วันนี้เขาไม่มีเงินให้แล้วด้วยซ้ำเนี่ยทำไงเขาจะฟื้นกลับมาได้ถ้าเขาฟื้นกลับมาไม่ได้คุณก็ไม่ได้เงินอ่ะ
ค่ะ
คือมันก็เลยเป็นเรื่องกันถ้าจะพูดถึงเงินก็คือเรื่องนั้นแต่จริงๆแล้วมันควรจะดูแลจิตใจกันก่อนเพราะว่าเป็นแฟนก็มองถ้าผมเป็นแบบอย่างพี่ป๊อตอย่างเงี้ยแบบ แฟนผมเดือดร้อนอยู่ผมก็คงอยากจะช่วยแฟนผมมากกว่าที่จะมานึกถึงตัวผมเองวันนี้เนี่ยเพราะว่า เขายังไม่เดือดร้อนอะไรอ่ะ
ค่ะ
ศิลปินที่ถูกแคนเซิลวันนี้ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะวันนี้เขาไม่ได้ลงทุนอะไรเพื่อจะเล่นดนตรีอ่ะเขาลงทุนผ่านมาแล้วดังนั้นเนี่ยวันนี้คือเขามาทำอย่างอื่นเพื่อเพื่อช่วยเหลือแล้วค่อยไปเล่นวันหน้าผมว่าเขาโอเค
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พูดฝากถึงผู้ชมนิดนึงอาจจะเป็นกำลังใจก็ได้หรือว่าความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์ในครั้งนี้ในฐานะคนที่ทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิง
ผมเห็นว่าผมเห็นว่าปัญหามา เราก็ต้อง ก็ต้องผ่านมันไปกันนะฮะคือผมว่าจะพูดได้ในจุดที่บ้านผมเนี่ยถูกท่วมสูงสามเมตรนะ แต่ว่า ผมคิดว่า น้ำมันมามันก็ลดได้แล้วแล้วก็ปัญหาที่เราเจอกันอยู่มันคงเป็นปัญหาที่เราอาจจะเจอไปอีกหลายๆครั้งก็ได้ใครจะไปรู้ มันก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่เราจะ สู้มันยังไงวิธีคิดเราจะเป็นยังไงเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้ผมเอาใจช่วยทุกคนให้ผ่านไปให้ได้แล้วก็เราเดือดร้อนเหมือนกันแหละครับถึงเรา
ค่ะ
ถึงคนบ้านน้ำไม่ท่วมก็ใจก็รู้สึกว่าน้ำท่วมเหมือนกันคือมันมันมัน
ท่วมใจไปแล้ว
ก็ได้แต่สู้กันไปนะฮะเอาใจช่วยแล้วกัน
ค่ะ ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อ
ผมคิดว่าครับถ้าเราไม่อยากจะหยุดไปวันนี้นะเราก็ต้องสู้กันต่อ
นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะแต่ไม่ว่าจะได้รับผลกระทบยังไงก็ยังมีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อและแน่นอนค่ะก็ส่งผ่านกำลังใจนี้ผ่านไปถึงคุณผู้ชมที่ยังต้องต่อสู้แล้วก็ฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณพงษ์นรินทร์อุริศขอบคุณนะคะ
ครับผม
นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะหากผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด เลยที่ artclub at thai p b s dot o r dot t h หรือร่วมสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art เป็นวรรคคลับเป็นวรรคไทย พี บี เอส วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะในความร่วมมือให้เราออกอากาศสดจากที่นี่นะคะวันนี้เราลาไปด้วยอีกหนึ่งบทเพลงจากรายการค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เคยเสียใจร้องไห้งอแงงอแง กับเวลาที่แพ้อะไร เรือเขาสร้างมาให้มันลอยไป ไม่ได้จอดเอาไว้ที่ท่าเรือมองได้หลายมุมมอง โชคดีโชคร้ายแล้วแต่ใครจะเชื่อ ว่ามุมทุกมุมยังมีที่ เหลือ มองดูให้ดีให้มีมิติ ในความโชคร้ายยังมีมุมดีๆอยู่ ลองสร้าง